ឬរូបបងក្រឬអូនសាវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឬសំ
สวีดัสสวัสดีมีเอาบงโอนสุขุสุคน everybody ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับใน อี พี นี้และ อี พี นี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆได้แนะนำเพลงเข้ามา ซึ่งเพลงนี้ออกมาสองสัปดาห์ผมผมพลาดได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยผมพลาดไปแล้วสองสัปดาห์นะ เพลงยอดวิวไปถึงสี่ล้านกว่าๆนะเพลงจากค่าย Noly Records ชื่อเพลงว่า ลบ อะไรวะ ชื่อเพลงว่าลกโคยนไม่รู้อ่ะออกเสียงถูกต้องหรือเปล่าถ้าถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ผมไม่รู้ความหมายยังไงก็บอกความหมายผมหน่อยผมก็คิดว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะเพราะเลยทีเดียวล่ะคือยอดวิวถึงขึ้นมาเร็วขนาดนี้นะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันก่อนที่จะไปฟังฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเอาละครับเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ ว้าว เป็นภาพผู้ชาย ขับรถเหรอ รถรถรถไถใช่ป่ะรถไถ ตอนนี้สี่ล้านสองวิวนะ
ដូចចាក់ពីខ្នងធ្លុះដល់បេះដូងធ្លាយរហូតដល់ថ្លើ មស្នេហ៍ដែលអូនផ្ដើមអូនក៏បាញ់ចំដោយមិនបានត្រៀម
ว้าว อื
មិនបាន ប្រាប់បងឲ្យកាចិនសងសកទៅបានឲ្យបងស្ទើរឈួតស្ទើរជាដឹង ទេថាបេះដូងបងនេះក្រុមគ្រារងចាំសន្យាតាំងពីដើមមកបងធ្វើក្រុមយ៉ាងព្រោះតែការស្រឡាញ់
ม ว้าว อุ้ยเพราะอ่ะชอบดนตรีชอบดนตรีเพราะนะ
អាហារ ឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់ របស់ល្អល្អទិនដល់អូនមុនគេអ្វីដែលរូបអូនថាចង់បានបងមិនដែលប្រកែកមិនដែលមានពីងថាទេអូនថាមនុស្សដែលរូបអូនចង់ក្បែរគឺជារៀមរា បងវម៉ែហើយក៏លក់គោយន្តទុំគ្រាន់ធ្វើជាកូនដើម្បីដណ្ដឹងស្រីម៉ែក៏ប្រងកូនធ្វើតាមសំដីតែអ្នកបដូរផ្លាស់ថ្មីគឺស្រោចចលណៃបងពៀនសន្យាមកពីបងមិនល្អឬរូបបងក្រឬអូនសវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឬសំឡេងភ្លេងការគេជាអ្នកណាអស្ចារ្យយ៉ាងវៃឯណាពីសម្បត្តិ នៅរូប អូន ស្ងួនយកបងធ្វើ
ฉันรู้สึกเหนื่อยล้า เดาเดาขอโทษขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่
ប្តី តែពេលនេះប្តីអូនជាសេដ្ឋីប្រយ័ត្នណាអូនគេគង់ដងដៃទឹកភ្នែកដល់ដីក៏លែងមាននាងជូតឲ្យ
ก็คงจะไม่เหมือนเขาหรอกอ๋อเนอะเนอะเนอะ มั่วอีกแล้ว อยากแปลออกอ่ะคืออยากฟังแบบ เพราะมันเพลงอ่ะคือดนตรีแล้วเสียงเขาอ่ะมัน มันลงตัวแล้วอ่ะมันเพราะ เหลืออย่างเดียว ไม่รู้ความหมาย
ឈាមលិចទឹកភ្នែកផ្ញើទៅចងដៃថ្ងៃមង្គល ជីវ៉
อ๋อ แต่คิดว่าคงเศร้าแน่คงตัดพ้อตัวเองอ่ะ
ា តែ កណ្ដបស្រាចង់នោះបាញ់ផ្កាផ្ទុយពីកូនកំឡោជូនពរឲ្យ អូនបានក្តីសុខឈប់កុហកឈប់ក្បន់រៀនរស់ធ្វើជាមនុស្សស្មោះតែបើគេក្បត់អូនវិញនោះទុកជាវេនកម្មបងវម៉ែហើយក៏លក់គោយន្តទុំគ្រាន់ ធ្វើជាតូន ដើម្បី ដណ្ដឹង ស្រី ម៉ែក៏
เนาะ อืม อืมอืม อื ม อืม
ប្រងកូនធ្វើតាមសំដី
อืม
តែអ្នកបដូរផ្លាស់ថ្មី
เจ็บไหม
គឺស្រោចចលណៃបងពៀនសន្យាមកពីបងមិនល្អឬរូបបងក្រឬអូនសវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឬសំឡេងភ្លេងការគេជាអ្នកណាអស្ចារ្យយ៉ាងវៃឯណាពីសម្បត្តិនៅរូបអូនស្ងួនយកបងធ្វើប្តីតែពេលនេះប្តីអូនជាសេដ្ឋីប្រយ័ត្នណាអូនគេគង់ដងដៃទឹកភ្នែកដល់ដីក៏លែងមាននាងជូតឲ្យមកពីបងមិនល្អឬរូបបងក្រឬអូនសវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឬ សំឡេ
จริงไม่เหมือนอ่ะ
ងភ្លេងការគេជាអ្នកណាអស្ចារ្យយ៉ា ងវៃឯណាពីសំបនដែលរូបអូនស្មន់យកបងធ្វើប្តីតែពេលនេះប្តីអូនជាសេដ្ឋីប្រយ័ត្នណាអូនគេគង់ដងដៃទឹកភ្នែកដល់ដីក៏លែងមាននាងជូតឲ្យពាក្យចុងក្រោយដែលបងចង់ប្រាំបើគេធ្វើឲ្យរូបអូនឈឺចាប់ទោះបីបងស្លាប់ក៏មកមិនវិលវិញឡើយ។
ว้าว จบไปแล้วครับผมแม่กับเพลงโลกโคยนค่าย Noly Records ครับผมเป็นเพลงใหม่เอาจากใจจริงเลยนะเพราะเพราะมากๆผมเป็นคนที่ชอบดนตรีแบบแนวนี้อยู่แล้วนะเพราะแต่มันเสียอย่างเดียวขาดอย่างเดียวเลยคือยังไม่รู้ความหมายนะเมื่อกี้ทำท่าลิปซิงค์ร้องร้องเหมือนไหม ผมว่าเป็นบางท่อนนั้นที่เหมือนเออเออเออใช่ใช่ ผมไม่รู้ความหมายหรอก ยังไงก็แบบขอบคุณมากๆนะครับผมที่ที่แนะนำเพลงนี้เข้ามาเป็นเพลงที่เพราะผมว่าความหมายมันน่าจะดีอ่ะความหมายน่าจะลึกซึ้งใครรู้ก็มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับใน อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับยังไงก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย